รับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับอ่ะมาครับทานมื้อเที่ยงด้วยกันนะฮะแม่ครัวก็ขนกับข้าวมาเรียบร้อยแล้วอือฮึ
สวัสดีครับทุกท่าน
พร้อมหน้าพร้อมตานะ น้องหมาอย่านะลูก
มาพี่นายพี่บ่าวมา พี่แดมา
ใครห่มผ้าตรงนั้นน่ะ
พี่แดออกจากครัวยัง
ยังยังยัง
มาเด้อพี่บ่าวพี่นายพี่เอก
ดูน้องหมาด้วยนะ
อ๋อพี่บ่าวเรากินตำกับกล้วย
แต่ระวังไม่พี่เบาวเขาบอกว่า เขากลัวเราจะติดคงติดไข้ แกก็เลยแบบว่า
เบ่งไหมเบ่งไหมพี่บ่าวไหม
แกไป
มีมีอยู่นะในหม้อ
กินต่างหากแกว่าอย่างนี้
นี่ไงพี่บ่าวมีโต๊ะว่างอยู่
ไม่ไม่แต่แกปั้นไปแล้ว
เอาแกกินแล้วเหรอ
เดี๋ยวแกจะมากินอีกทีนึงถ้าหิว
โอ้ที่ไหนได้กินก่อนแล้ว
อ่าโอเคไม่ต้องกลัว
อ่าด้วยความที่แกบอกว่า
แล้ว
กลัวเราจะติดไข้ด้วยวะสาร
อืมคือพี่บ่าวกลัวพวกเราติดไข้เนาะ
เออ
ก็เลยไปปั้นมาแล้วนิดหน่อยแต่ถ้าหิว
อือฮึ
มาพี่พี่ปุ้ยมา
ก็สามารถมากินย้อนหลังได้ เพราะว่ากับข้าวเรายังเหลือเยอะ
ได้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 เราแบ่งไว้อยู่นะ
กัปตัน
มาว่าแล้วกับมาทุกท่านนะฮะ
อร่อยไหม
กินข้าวกัน ครับกินข้าวน้ำกันเนอะพี่น้อง
ขออนุญาตแกงกะทินะ
ไหน
มา
กินข้าวกินข้าว
สวัสดีค่ะอูเขาบังไหมเนี่ย
กินอะไรอ่ะกินอะไรบ่
ล่าสุดพี่นายกินข้าวแล้วอีกที
อืม
มาเด้อมาเด้อ
หาข้าวบอก
อืม
แล้วทำไมไม่พูด
เฮากำลังเบิ่งคือว่ามันครบคนหรือยังอะนะ
เดี๋ยวจะให้อีก
ตั้ง
จาน
ตั้งกลางอยู่
มา
อื้อหือ
นี่
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
อืม
มาครับทุกท่านเมนูแซ่บๆน้ำกันโอ้
อ่าพี่พูด
ขอบคุณค่ะ
โอ้แกงคั่วไก่กับตำแตง
ผมว่าคนไม่กิน
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดเหรอ
ไม่ผมกิน
แกงกะทิไก่อร่อย
เนาะ
ผมขอนะ
อืมใส่เลือดเยอะๆ
อืม
ใส่มะเขือเยอะๆ
อย่าอย่าผมไม่กินตับ
ไม่เป็นเกินกะทิก็กำลังพอดี
ก็ดีใช่ไหม
ครับ
อร่อยเพราะไปยืนคุมเหรอ
ไม่ชอบกินตับไก่
นะฮะทุกท่าน
นี่อร่อยเพราะผมเป็นคนบอกให้เปิดแก๊สหรือเปล่า
จริงเหรอ
อืม
เย่ใช่
ใช่ไหม
ไม่น่าเลยเนาะ
แต่ตับคนไม่น่า
ใช่นะ
อือหือ
เฮ้ย
เนอะ
อืม
ใช่ไหมอืม
อืม
เข้าไปยืนคุม
หืม
ได้นะ โอ
บอก
้
รสชาติมันใช่เลยใช่ไหม
รสชาติที่คิดถึง
โอ
พี่ปุ้ยบ้อกให้พี่
พระเจ้าช่วย
มามามา
ไปไป
อืม
อ่า
กล้วยทอด
มามามา
มาเลยมาเลย
มาไหม
มาเข้ามา
อร่อย
เอาเลยผมกินแล้ว
เอาข้าวเจ้าไหม
ผมข้าวเหนียวก็พอแล้ว
นั่นแหละ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเมนูนี้อะข้าวเจ้าสุดยอดนะ
อืม
ใช่
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโพธิ
นามสกุลอีกิ
FC ก็
ไอเดี๋ยวข้าวทะลักนะไอ
มากินข้าว เอ่อร่วมกันนะครับ FC
เดี๋ยวพี่ข้าวทะลักเลย
พอกินกับแตงก็อร่อยอ่ะ
อืมเข้ากันนะ
อือหือ
คือมันไม่เผ็ดเกินแล้วก็มันพอดีอะนะ
อืม ได้อยู่ อือหือ
มา FC ทุกท่านนะ
ให้
ขึ้นไปจะหักหรือเปล่าล่ะ
อืม
จองตัว
นะคะ
ไม่ไม่
น้องไอซ์จองตัวน้องไอซ์ขายกับข้าวอยู่ข้างร้านเด็ก
เฮ้ยมันจะหักเพราะพี่นี่แหละ
เฮ้ย ไอ้จริงนะ
เดี๋ยวจองแฟรนไชส์ไว้เลย
นี่เลยทำศาลาตรงน้ำไอ้ขายกับข้าวแกงใต้มันไม่มีนะ
ได้ไหม
อืม
ทำเผ็ดๆเขาจะได้มาซื้อน้ำ
ไม่มีคนซื้อ
ฮะ
ร้านพี่
ไม่มีคนซื้อเหรอ
ไม่มันไม่มีคนทำนะ
มันจะไม่มีลูกค้าดิ
อืม
ไม่รู้ดิ
ทำเลมันไม่ค่อยนี่
ดูดินี่
อืม
นั่งศาลากินข้าว
อ่
นั่งอยู่
ขายกัน
า
ทุ่งนา
เองนั่นแหละ
ศาลาหน้าทางอะนะ
อ่า
อืม
แบ่งไปฝั่งโน้นหน่อย
ถ้าอยู่ในถ้าอยู่กลางหมู่บ้านอ่ะคืออยู่นะ
นั่งขายกันเอง
อืม
หรือว่า
ข้างทางก็คือนะถ้ามีไป
อืม
ตัวใหญ่ ๆ เนาะ
อืม
อืม
แกงใต้ ไม่มีนะแถวเนี้ยเคยเห็นไหม
ไม่มี
เห็นแต่หน้าก่อนวันเพื่อนผม แกงใต้
แต่
ไม่มีเลย
แถวนี้เขาไม่ค่อยซื้อกินอะ
ไม่มี
อืม
ประเด็น
ร้านก่อนถึงบ้านกูก็แล้วผมไปกินแล้วอร่อย
ร้านทางกว้าง
อร่อยใช่ไหม อืมเนี่ย ผมบอกแล้วกว้างๆ
อืมอร่อย ยังยัง
ก่อนถึงบ้านผม
ลองอะไรเนี่ย
ผมบอกแล้วร้านนั้นแหละ
หนูยังติดติดใจชูชีบ้านพี่อยู่เลย
ปอนก็
ร้านเขาก็ตกแต่งสวย
ชิมเมนูพี่แดกก่อน
ทำอาหารอะไรอ่ะ
อืมข้างในก็เป็นรีสอร์ท
เป็นอ่ะ
ข้างหลัง
ขายก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
อืม
หึ
พอดีเลยเอาไอ้นั่นตีหัวลูกค้า
ผัดแตงดีกว่า
อืม
ฮะ
ผัดแตงผัดแตง
เหรอผัดแตงเหรอ
อืม อืม
ไอ้ยา
ทีนี้ก็แม่บ้านก็จะอยู่นี่กันหมด
ฮะ
อืม
ทีนี้แย่งลูกค้ากันเลย
เป็นแผน
อืมพ่อบ้านก็ออกไปทำงานไง
พี่เอกลูกค้าจะเข้าร้านแกก็พี่ผัดแตงให้พี่
อืม จากจะรักกันทะเลาะกันเลย
ใช่
ไปหาถ้วยจานบ้านเจ้าไม่เจอ
เอามาหมดแล้ว
นั่นค่ะกัน
ฮะ
มาไปเดินมา
เนี่ย
โอ้เอามาทางนี้หมดเลยไม่ได้ดูในตรงนั้นน่ะ
เอาเลยเลยครับกินเลย ไม่ไม่พี่เอาถ้วยจานไป
พริกอันนี้
เพราะว่าเอามาเตรียมไว้ตักข้าวหมดแล้ว
ครับ
เอามาอยู่พี่หมดเลย
โอ้ได้ยินเสียงพี่บ่าว
อืมขอพริก
อืม
น้ำตาไหลแล้วไม่ได้กินกับเพื่อน
โอ้พลาดมากเลยพี่บ่าวไม่ได้กินเมนูนี้
อืม ขาดแล้ว
อร่อยจริงทางนะ
กัปตันอร่อยไหม
ไปก่อนกลัว
เดินไกล
พี่บ่าว
แมว
ตำแตง
เดินมา
เดิน เดินไกลเลย
กินย่างไส้หมูนะพี่บ่าว
พี่บ่าวมันกลับทำเป็นไม่ได้ยินนะ
อืมกำลังตัดใจอยู่
ปกติเจ้าไม่ชอบน้ำเย็นไหมเหรอ
เมียตักให้
เนาะ
จะด่าก็ไม่ได้
ทุกทีคนอื่นตักให้เขาเททิ้งนะ
ไม่เอาผมไม่เคยขอลองตำแตงหน่อยสิ
อืม
อืม
ขออภัยครับ FC อืม
หืมยังไง
สำลักนิดหน่อยครับ
พริกแกง
ใช่รีบกวนเมื่อกี้
อืมตับแตงก็ได้
ฝีมือน้องบอลหรอ
ก็
นี่นะ ใช่เหรอ
อร่อยพี่นาย
หืม
อย่ากินคำน้อย
ผมขอมาข้าวหน่อยครับ ขออนุญาตเบิ้ลนะครับ FC
อื้อหือ
โอ้ยหนักนะ
ขอบคุณครับ
เจอของเด็ดเข้าไปถึงกับเบิ้ลเลยนะฮะ
อืม
ขอด้วยครับ
หืม
อืม
อืม
เอ้าพริกหมดไม่อร่อยเลยทีนี้รวยแล้วสิ
เป็นไหมในจาน
นี่มันไม่ใช่แกงอันนี้
น้องเอิร์ธก็เบิ้ลเหมือนกันนะครับ FC
ใช่น้องเอิร์ธชอบเบิร์นฮะ
ตั้งตั้งอย่าชนกล้อง
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
เดี๋ยวโดนมีดไหมน้องเอิร์ธหรอกน้องไอ้น้องเอิร์ธบอก
ตกน้ำไหม
อืมแต่มันเข้ากันนะ อันนี้กินกับไอ้กุนเชียงทอดอ่ะ
เอา
ลองดูแล้ว
ลองดูก่อนครับ
อ้าวมีคุณเชียงด้วย
ที่ไหนห่อมา
สวยเลยไม่เห็น
ถึงว่าทางโน้นทางโน้นน่าเด็กๆน่าจะชอบนะหอบไปเลย
ใช่ ผู้ใหญ่ก็ชอบ
ที่ลูกของนี้
นางไก่เกิน คิดว่าเป็นแม่นาคบอก
หมูโม่ไม่กินข้าวป่ะ
นางกินอยู่ครับ
บูบู
โมโม่นะ หมูตู้เนี่ย
ยังไง
อร่อยนะ
อร่อย
เฮ้ยเย็นแท้
กินกินข้าวจิบแต่น้ำ
ครับ
อย่าอย่าทำน้อง ไอ้ถัง
อืมไม่เจอนะ
ไปตรงนี้ไปกวนเขา
มันจะตกน้ำอ่ะ
อืมวิทย์จนน้ำขอดเลย
อืม
เน้นมะเขือหน่อย
แซ่บ
อืม
พี่มา ยาบืนลงให้
มา
เออ
มาไปเลย
นี่เลยครับ
ตำ
เมนูตำ
กาบกล้วย
อ่ะชิมอ่ะตา
ให้ชิมบ่
จะชิมไหม แต่ถ้าใครไม่เก่งพอนะมันกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เราตำพริก
มันเผ็ดมาก
เราตำพริก
บอกลองดูนะ อย่าร้องก็แล้วกันเด้อ
เดี๋ยวให้ปอนลองก่อน
อืม
อืมเจ้าต้องกินก่อนดิ
ใครก็อย่าร้องไห้เด้อ
เห็นเม็ดพริกแล้วโอ้โห
พี่หมา
เอาก่อนเลยพี่นายพี่นายเอาก่อนเลย
มาแล้ว
สามเมีย
ตำกับกล้วย
บอกเคยกินมากับ
ตั้มแล้วนะครับ
ตำกาบกล้วย
เปลือกกล้วย
เปลือกต้นกล้วยบ่
หรือว่าหยวกกล้วย
อืม
เปลือก
อืม ไม่ใช่ยั่วกาบมัน
กราบเลยเหรอ
กาบกล้วย
อืม
เปลือก
น่าจะต่ำสุดแล้วนะอันนั้นนะ
เป็นเปลือกออกแบบอ่อนๆนะนะเกือบเกือบแก่อะ
นี่แหละ แต่ก่อนไม่มีอาหารก็นี่แหละ เป็นไงน้องบอล
ก็อย่างนั้นนะ
บ้านหนูชอบผัดให้หมู
มันไม่ได้ว่าเผ็ดอะไร
เป็นเปลือกอ่อนๆ
ผัดให้หมู
ถ้าอยู่ก็แกงใส่ไก่
อืมแกงหยวกกล้วยไข่ไก่อร่อยมากเลยนะ
อืมวันหลังวันหลัง
หัวปีเราบ้านเราออกไหม
แกงหยวกกล้วยใส่ไก่สักวัน
หัวปีเดินดูเห็นไหม
ไม่เห็น ยังไม่ได้เดินดู
ลองเดินดูหน่อยนะเอามาแกงมาผัดอะไรพวกเนี้ย
ไม่ทันได้ไปไหนเลย เดี๋ยวพี่เอก็ปุ้ย
อืม
เหรอมันใช้มีขนาดนั้นเลยเหรอ
ผม เมียผมต้องดุดันไม่เกรงใจใคร ถึกทนเกิดมาลุย
ดูไว้ ฟังไว้ ใครจะมาเป็นสะพายบ้านนี้ต้องถึกทน
อ้าวไว้แล้ว
เป็นไงล่ะ
อ๋อ
เที่ยง
ฮะ
อืม
บอลเป็นยังไงล่ะบอล
หืม
ชิมเบิ้งหรือยัง
อร่อย อร่อย
สุดยอดเลยพี่แดง
ฮะอะไรสุดยอด
ทอดทอดทอดกุนเชียงอะ
ฮะ
มาแล้ว
แบบนี้ก็มี
เหมือนจะต้องมีคนไปปิดกล้องหรือเปล่า
โอเคฮะทุกท่านคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุก
บรรยากาศทานมื้อเที่ยงด้วยกันครับพี่วันนี้สุดอบอุ่นครับ
ท่านนะครับอร่อยอร่อยนะฮะแซ่บแซ่บพี่น้อง
อร่อยมากวันนี้ยกให้สองไลค์เลย
ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ
เออ
เหรอคุณเจียง
สวัสดีครับคุณเจียง
ลูกแล้ว